สวัสดีค่ะ หลังจากที่ เราลงต้นบอนสีนางรากสดนะคะ แล้วก็ บอนสีรัศมีเงินนะคะ เมื่อวานนะคะ ตอนเย็นลงไปรากสดสองต้น แล้วก็รัศมีเงินหนึ่งต้นนะคะ ซึ่งขายในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็มี ผู้รับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะวันนี้เรามีบอนสีมาเสนอ ขายมาแบ่งปันนะคะ มาแบ่งปันราคาซึ่ง เป็นหน่อนะคะนี่ค่ะ นี่ หน่อทศกัณฐ์นะคะ วันนี้มีสองต้น ถ่ายให้ได้ชมกันนะคะ นี่ต้นแม่เขา ที่ว่าจะว่าจะขายตอนนั้นนะคะ ตอนนี้เพิ่งสะดวกนะคะ ต้นนี้ต้นแม่เขานะคะ แม่เขาจะสวยงามมาก นี่ค่ะ ดูสีชมพูสวยนะคะ แล้วก็ ใบแก่เขา ตอนนี้ก็มีอยู่สี่ใบใหญ่ๆนะคะ ต้นนี้จะหัวใหญ่มาก แล้วก็มาดูต้นต้นลูกเขา ต้นนี้ต้นหน่อนะคะ หน่อทศกัณฐ์สูงมากเลย กัดสีเรียบร้อย หน่อเป็นหน่อที่แข็งแรงมาก ดูก้านใบเขานะคะ อวบนะคะ ก้านใบจะเท่าหลอดแล้วนะคะ หลอดค้ำนะคะ จะเท่ากันแล้วสูงนะคะ นี่ค่ะ ขายในราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรไว้ ใต้คลิปตรงข้อความนะคะ คลิกเข้าไปดูนะคะ จะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะคะ ก็มีสองต้นนะคะ นี่ต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้กระถางใหญ่นะคะ กระถางใหญ่ หน่อนะคะ ต้นนี้ เอาไปนี่โหแป๊บเดียวโตกัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ใบใหม่ นี่ให้ดูใบนี้ ใบใหม่ นี่ใบใหม่ออกมาก็จะกัดสีเยอะ นี่แสดงว่าเขาเริ่มจะมีหัว ถ้าเริ่มมีหัวเขาก็จะกัดสี นี่ค่ะ เพราะว่าตอน ตอนแยกหน่อเขาก็มีทิ้งใบไปแล้วเนาะ เป็นหน่อเขานะคะ หน่อต้น ต้นที่ถ่ายให้ได้ชมนี่ค่ะ กระถางใหญ่นะคะ ก็จะส่ง ลำบากหน่อยนะคะแต่ว่าก็จะ แพ็คให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเราซื้อบอนสีมาเยอะรู้วิธีแพ็คว่าอันไหนดีแล้วก็อันไหนที่ทำให้ ใบเหี่ยวเราก็จะไม่แพ็คแบบนั้นอันไหนที่เขาแพ็คมาดีสวยเราก็จะแพ็คแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ สองต้นนะคะ เพราะว่าเรามีหลายต้นอยู่นะคะแต่ว่าเขายังไม่โต กลัวส่งไปเดี๋ยวไม่รอดก็เลยยังไม่นำมาเสนอแบ่งปันนะคะมีแบ่งปันแค่สองต้นนะคะ นี่ค่ะแม่เขา สวยงามมาก เขาเป็น บอนสีที่ทรงพุ่มสูงนะคะ ใครสนใจก็โทรมา สอบถามได้เลยนะคะ ต้นโตหมดแล้วหมดเลยนะคะก็คงอีก หลายสัปดาห์นะคะกว่าจะโต เพราะว่ายังไม่ปล่อยนะคะถ้ายังไม่กัดสี เข้าใจนะคะเพราะว่าตอนเราลุ้นกัดสีนี่ก็จะลุ้นยากอยู่ทศกัณฐ์แต่ถ้าได้กัดสีแล้วก็คือใบใหม่มาเขาก็จะกัดสีตลอดนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ตัวนี้กระถางก็จะเล็กนะคะสี่นิ้วยังไม่ได้เปลี่ยนส่วนส่วนต้นนี้กระถางโตแล้ว การส่งก็จะลำบากหน่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะ แบ่งปันกันไป ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ